Say hi ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ l e v e r s วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Adventure ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะ สงสัยสำหรับมือใหม่ คนที่เล่นมานานแล้วก็รู้หมดแล้วแหละ คือผมจะมาสอนวิธีหาเพชรนะครับ ทั้งหมดเลย ไม่ได้บอกว่าวิธีหาเพชรเร็วนะ แต่ว่าไม่รู้ดิผมไม่รู้วิธีหาเพชรที่มันได้เร็วๆอ่ะ แต่คือผมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมมีอยู่14,000 เพชรนะครับ ก็จะมาบอกทุกๆขั้นตอนเลยวิธีหาเพชรนะครับผม โอเค เริ่มต้นเลยเอาง่ายๆ ผมก็จะเริ่มเหมือน story เลยนะครับ ก็เข้ามาที่ Play เลย Play แล้วก็เข้าไปเล่นเลยนะครับ พอถ้าเล่นใหม่เนี่ยอยากหาเพชรเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เล่นจนกว่าจะไม่ผ่านแล้วพอเล่นผ่านไปเรื่อยๆนะครับไอ้ story ตรงเนี้ยมันก็จะแจกเพชรเราก็จะได้ quest นะครับผม เนี่ยอย่างแรกเลย นะครับ ได้เพชรแน่นอนเล่นไปเลย เล่นจนกว่ามันจะไม่ไหวแล้วเราค่อยไปต่ออย่างอื่นนะครับ พอไม่ผ่านปุ๊บ ก็เล่นแล้วอย่าลืมมารับ quest ด้วยนะพอผ่านแล้วก็ได้เพชรมาเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ตุนไว้การันตีนะโอเค หลังจากนั้นสิ่งที่จะทำต่อไปได้ก็คือ ไปเช็ค challenge บ่อยๆนะครับเนี่ยตอนนี้มันเป็น extra gem นะครับ ถ้าใครมาเล่นจบ 1 ตาจะได้ 100 ประมาณแบบ100กว่า100เพชร เนี่ย extra gem ตอนนี้จะหมดเวลาแล้ว ก็นั่นแหละครับ คือมาหาเพชรจาก challenge ได้ challenge มันจะมี Star Fruit นะครับ มี Extra Gem มี Extra Gold นะครับผมมี Star Remnant ก็ถ้าอยากได้เพชรก็เวลามันขึ้น Extra Gem ก็มาเล่นบ่อยๆนะครับผม เนี่ยก็จะได้เพชรอีกหนึ่งทางนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ Story เหมือนเดิม หากเล่น Challenge เสร็จแล้ว หรือแบบ Challenge ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับ Story ที่ผมจะแนะนำต่อเลยก็คือเข้าไปที่ ด่านที่คุณเล่นผ่านมาหมดแล้ว แล้วไปเช็คว่าในระดับ Hard เนี่ยเหมือนด่าน Act 1เนี่ยระดับ Hard เล่นไปหรือยัง นะครับ เพราะว่า first clear ของการเล่นผ่านดันนั้นคุณจะได้มาอีก 80 เพชรทุกด่านเลยนะครับ และด่านมันไม่ได้ยากมากครับด่านแรกๆเล่นจนกว่าจะไม่ผ่านเหมือนเดิมครับ ก็ยังเก็บเพชรไปได้อยู่ทุกด่านเลย นะครับใน story เล่นได้เรื่อยๆเลย เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยของผมก็ยังมีไม่เคลียร์เดี๋ยวผมก็ต้องมาเล่น มันได้เพชรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่เสียเวลาด้วย ยังไงก็เอาไปสุ่มตัวได้ โอเค 3 อย่างนะ อันนี้ 3 อย่างแล้วที่ได้เพชรแล้วมันแบบอยู่ใกล้ๆกัน โอเค หลังจากนั้นคือเอามาต่อกับ story เลยนะครับ เล่น story hard story ง่ายไปแล้ว มาต่อเลยก็คือตรงนี้นะครับ Infinity Castle ตรงมูซันนี่ Infinity Castle นี่ 1 ดันนี่จะได้เพชรเยอะมาก 1 ดันได้ 150 เพชรนะครับ normal hard จะได้เป็น 300 normal นี่จะได้ 150 เพชร ก็เลือกดูว่าเราเล่นอันไหนไหวนะครับ เพราะว่าถ้า normal มันง่ายกว่า ก็เก็บทีละเสียเวลาหน่อย แต่ก็ได้ทีละด่านละ 150 นะครับ แล้วก็จะได้ที่สุ่มไปด้วยตอนเคลียร์ห้องนะครับ อาจจะไม่ได้เพชรแต่ได้ที่สุ่ม แล้วก็มีไต่ไปถึงห้องที่100เนี่ย คุณก็จะได้การันตี mythic ของซีซั่นนี้ 1 ตัว เป็นเหมือนตัวพิเศษนะครับผม เนี่ยได้เพชรเพิ่มอีกแล้ว นะ แล้วสิ่งที่จะได้เพชรต่อไปก็คือ อันนี้มันเล่นกัน co กันหมดแล้วนะ 1 2 3 4 ก็คือไป story ก่อนไป challenge กลับมาเล่น story hard เพื่อเคลียร์เพชรให้หมด พอได้เพชรปุ๊บ อ่ะ ย้อนกลับมา Infinity Castle นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่จะได้เพชรเยอะที่สุดสำคัญเลยคือเกี่ยวเรื่อง quest ครับ ตอนแรกเราเล่น quest story แล้วเราก็รับ quest story ถูกไหม อย่าลืมทำ daily ด้วยครับ daily คือมันจะมี quest ให้คุณทำทุกวันนะครับ ลองสังเกตดูไอ้เจ้าตัวสีฟ้าเนี่ย ให้ทำให้หมดเลยนะ ต้องทำทุกวันนะครับ ได้เพชรเยอะมาก แล้วเวลามีอีเวนต์อะไรคุณจะได้ของอีเวนต์ด้วยนะครับ ได้เพชรอยู่ประมาณพันกว่าเลย เออทำเลย แล้วก็จะมี quest ของ Infinite ด้วย มันจะมี 3 ด่านนะครับ เป็นด่านที่เราเคยเล่นมาแล้ว 2 ด่าน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็น story ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เป็น Undead Tomb อยู่ก็คือเป็น story ของ Underlord อันล่าสุด เพราะผมยังทำไม่ได้เพราะผมยังไม่ผ่าน story อันสุดท้ายเลยนะครับ ยังหาวิธีผ่านไม่ได้ แต่ก็เล่นอยู่เล่นอยู่นะครับ มันก็จะได้ทุกๆเคลียร์ทุก 50 wave ในโหมด Infinite อ่ะ ก็จะได้ 90 180 330 ก็คือได้เพชรหมดนะครับ อันนี้ก็คือต้องทำก็จะได้เพชรด้วยนะ ส่วนอีเวนต์เนี่ยลองเช็คดูว่าทำอันไหนได้บ้าง ถ้าอันไหนยังเล่นไม่ได้ก็ อย่าเพิ่งทำมันจะบอกหมดเลยนะครับว่าไปเล่นด่านไหน แล้วก็สู้กับตัวอะไรอะไรเงี้ยในพวกอีเวนต์ใหม่ๆอ่ะแต่มันจะเป็นคล้ายๆแบบ end game นะ มันยากอยู่ระดับหนึ่งผมเลยยังไม่ได้เคลียร์เหมือนกันเห็นไหม ผมเลยตัดไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็วิธีสุดท้ายที่มันไม่ได้มีเงื่อนไขในการได้เพชรอย่างแน่นอน ถามว่าคืออะไร ไม่ได้มีเงื่อนไขในการได้เพชรอย่างแน่นอน ก็คือเงื่อนไขในการได้เพชรที่ผมบอกก็คือเวลาเล่นแล้วเราก็จะได้รับจาก quest เวลามี challenge เกิดขึ้นเราเล่นแล้วเราก็จะได้จากด่านที่มากกว่าปกติ เวลาลง Infinity Castle มันก็จะได้เพชรมากกว่าปกติอะไรเงี้ย หรือทำ quest แล้วมารับ quest ก็จะได้เพชรมากกว่าปกติ แต่อันนี้คือการฟาร์มมือและไม่มีเงื่อนไข คือการฟาร์มมือคืออะไร ให้เราเลือกดันที่เรารู้สึกว่าเราลงได้อะคือไอ Planet Namek มันลงได้อยู่แหละ เนี่ยเราต้องลองดูทีมของเราด้วยนะครับ แล้วเราก็ลองเลือกได้เลยว่าอันไหนที่เราเล่นเคลียร์6/6ไปหมดแล้วนะครับ ที่รู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยอะสบายสบายชิวๆอะนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Infinite นะครับ เล่นโหมด Infinite นะครับ ด่านที่เรารู้สึกว่าโอเคมือ โอเคมือเราเล่นแล้วมันไม่เหนื่อยอะโอเค แล้วก็วน loop ฟาร์มไปเลย ได้กี่ wave ก็เล่นไป เลิกหยุด ได้กี่ wave เล่นไป เลิกหยุด ได้กี่ wave เล่นไปเลิกหยุด ก็จะเป็นวิธีฟาร์มเพชรแบบ คือการฟาร์มจริงๆอ่ะก็ทรหดระดับหนึ่ง อันนี้คือกี่วิธีและลองนับดู story ง่าย ยาก 2 Challenge 3 Infinite 4 ตีปราสาทเป็นชั้น Infinity Castle 5 ทำ quest Daily 6 ทำ quest Infinite 7 วิธีละในการที่ได้เพชรมามากมายก่ายกองนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือวิธีที่ขี้เกียจที่สุด ก็คืออาจจะไม่ได้เพชรเยอะแต่เสียเวลาเยอะเหมือนกันก็คือเนี่ยครับ AFK ทำ Machine Free Gem เนี่ย อย่างน้อยคือผมเอาหมดนะ ทางไหนได้เพชรผมทำหมด หมายถึงว่าเวลานั้นผมแบบง่วงแล้วอะขี้เกียจเล่น Infinite แล้วอะแล้วมันแบบแทบไม่ได้แบบมันเล่นไม่ไหวแล้ว ก็เลยโอเคนั้นผมก็ปล่อย AFK เลย แล้วก็มาดูบ้างเป็นพางมา reconnect ใหม่เวลามันหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาปั๊มเรื่อยๆ จนแบบเอาให้ตัวขาดอ่ะเล่นกันให้ตัวขาด ก็เพื่อที่จะได้เพชรนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการได้เพชรทั้งหมดทั้งมวล เพราะว่าไอที่ผมเห็นคนอื่นเขาบอกว่าเออเนี่ยไปลงทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยผมยังไม่เคยลงอ่ะเพราะว่าทีมผมยังไม่ full เลย ผมก็เลยยังไม่ทำนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ละกันวิธีหาเพชรของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว มีอะไรสอบถามที่คอมเมนต์ได้หรือมาแนะนำผมได้ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย